ว่าจังหวัดนี้ฝนตกหรือเปล่าพิจิตรนะครับ
ค่ะ
จังหวัดพิจิตร
สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน
เอาคุณชัยนันท์ต่อเลย
พอแล้ว
ผม
คุณชัยนันท์ต่อ
ตอบไม่ได้ปรบมือให้จังหวะได้อย่างเดียว
อ๋อ แหมต้องพี่จริงร้องได้นะคุณชัยนันท์นะไม่วันนี้หนูจูนนะครับจะพาคุณผู้ชมไปพิจิตรแล้วครับไป
ค่ะ
ครับ
เที่ยวพิจิตรไปที่ไหนพาไปดูงานประเพณีประทีปนาวาบูชาหลวงพ่อเพชรนะครับ
ยังไม่พอนะคะพาไปชมวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านค่ะที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่านจับปลากระเบนน้ำจืดมาเนี่ยแล้วก็ไปผัดเผ็ดปลากระเบน
ครับ โอ้
โอ
ด้วยโอ้โหเขาบอกว่าแซ่บมากทานคู่กับไข่ซาลาเปาอยาก
้
ครับ
รู้เหมือนกันเป็นยังไงนะเนี่ยไปติดตามเลยค่ะ
ครับ
เสื้อก็คับกางเกงก็ฟิต กระโปรงตัวนิดยังใส่ไม่ได้
หนูจูนตะลุยทั่วถิ่นนำเรื่องศาสตร์และศิลป์มาเจอคุณแล้วค่ะ
หนูจู หวนไหว เดินทางแสนไกลน้ำหนักไม่ไปแต่ใจนำทาง
วันนี้หนูจูนมาเก็บภาพบรรยากาศงานนมัสการหลวงพ่อเพชรของพี่น้องชาวจังหวัด
หนูจูตะลุยทั่วถิ่น
อะไรนะคะ
ถึงดำดินหนูก็จะไป
คนพิจิตรน่ารักไหม
เหนือใต้ออกคนใดประเพณีไทยหนูจะไปดู
และสาวพิจิตรล่ะคะ
วัฒนธรรมไทยล้ำ
งานประเพณีประทีปนาวาบูชาหลวงพ่อเพชรหรือที่พี่น้องชาวพิจิตรเรียกว่างานนมัสการหลวงพ่อเพชรและงานสมโภชเมืองพิจิตรจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21-31 มกราคมของทุกปี สะท้อนความศรัทธาของพี่น้องชาวพิจิตรที่มีต่อหลวงพ่อเพชร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง
ก่อนนั้นนะคะก็เป็นของบ้านห้วยห้างนะคะตำบล ขบวนรถที่เข้ามาใหม่นะคะเป็นของเทศบาลเมืองบางมูลนาก
หลวงพ่อเพชรเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวง
หลวงพ่อเพชรนั้นเป็นพระพุทธรูป เชียงแสนรุ่นหนึ่งหรือว่าสิงห์หนึ่ง สร้างมาประมาณ1,000 กว่าปี ซึ่งได้อัญเชิญจาก ศรีจอมทอง นครเชียงใหม่ และได้ย้ายมาประดิษฐานที่ วัดท่าหลวงเมืองใหม่ปัจจุบันนี้ สมัยรัชกาลที่ 5
สำหรับหลวงพ่อเพชรนะครับ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิจิตรนะครับขบวนบุพชาติก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ในนามของคนจังหวัดพิจิตรทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยได้นำมาถวายหลวงพ่อเพชรเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ด้วยสภาพภูมิประเทศของวัดท่าหลวงอยู่ติดกับแม่น้ำน่าน ในยามค่ำคืนจึงจัดให้มีพิธีไหลเรือไฟเพื่อบูชาพุทธานุภาพแห่งองค์หลวงพ่อเพชรขึ้นด้วยการจุดประทีปแขวนบนลำเรือ สะท้อนความเชื่อว่าแสงสว่างแห่งดวงประทีปคือแสงแห่งศรัทธาและแสงแห่งปัญญา ผู้ที่บูชาด้วยดวงประทีปจะบังเกิดปัญญาให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง ทั้งนี้พิธีการดังกล่าวยังถือเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าที่ประทับไว้ริมฝั่งน้ำนำมานาทีอีกด้วย มาถึงช่วงนูจูนชวนชิมเมนูชาวบ้านนูจูนขอแนะนำผัดเผ็ดปลากระเบนรสจัดจ้านทานคู่กับไข่ซาลาเปาเข้ากันเข้ากันค่ะ ก่อนเข้าครัวปรุงทั้งสองเมนูนูจูนจะพาคุณไปยังบ้านหัวดงเพื่อชมขั้นตอนการจับปลากระเบนน้ำจืดตัวเป็นๆจากแม่น้ำน่านค่ะ
ใช้เบ็ดนะใช้เบ็ดขึงราวเลยครับช่วงหน้าหนาวครับน้ำน้อยๆนี่ครับ ถ้าน้ำมากก็เบ็ดมันจะขาดครับถ้าส่งก็โลละ100ครับมันตัวนึงชั่งเป็นโลแล้วถ้าย่างเองก็ประมาณ150
ปลากระเบนน้ำจืดดูไม่มีพิษสงใดๆแต่ต้องอาศัยความชำนาญพิเศษในการจับ เพราะหางกระเบนมีเงี้ยงมีต่อมพิษอยู่ด้วย
เอากระด้งยังมีเลยกระเบนที่หัวดงเนี่ย
แล้วคนพูดนี่สวยจังเลยยิ้มสวยๆหน่อยได้ไหม
โอ้คนพูดได้สวยในจังหวัดพิจิตรจ้ะ ว่าอย่าจ้องดิ
ตอนนี้ก็ได้เวลาปรุงแล้วค่ะน้ำปลากระเบนสดๆรมควันอ่อนๆจากนั้นก็สับเป็นชิ้นพอดีคำทันทีที่น้ำมันในกระทะเริ่มร้อนใส่พริกแกงเผ็ดปลากระเบนตามด้วยเครื่องเทศปรุงรสตามใจชอบ เสร็จแล้วค่ะผัดเผ็ดปลากระเบน เมนูต่อไปไข่ซาลาเปาซึ่งมีส่วนผสมเป็นไข่ไก่หมูสับและซอสปรุงรส นำลงกระทะทอดค่อยๆตะล่อมไข่ในน้ำมันร้อนๆเป็นก้อนกลมเพียงแค่นี้ก็จะได้ไข่ซาลาเปา
อาหารที่นี่ปลากระเบนเนี่ย จะหอมด้วยกลิ่นควันแล้วก็กรุบแต่เผ็ดร้อนต้องทานคู่กับไข่ซาลาเปาครับ ถ้าผ่านมาบางไผ่ครับ เมนู2อย่างต้องสั่งครับ
พิจิตรไม่ได้มีดีแค่อาหารพื้นบ้านรสเด็ดแต่เมืองพญาชลวันแห่งนี้ยังแวดล้อมด้วยธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามมีหลวงพ่อเพชรเป็นศูนย์รวมใจตลอดจนเจ้าบ้านน่ารักน่ารักรอต้อนรับคุณอยู่ค่ะ
เมื่อแผลข้างในหัวใจมันเจ็บ พี่ก็จะเย็บแผลให้
หมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้าอย่าลืมมาเที่ยวพิจิตรกันนะครับพิจิตรไม่มีหมีแพนด้าแต่มีตะเข้
ช่วงเพลินภาษาน่ารู้กับหนูจูนภาษาท้องถิ่นของชาวพิจิตรเมื่อผู้พูดต้องการให้ผู้ฟังหันเลี้ยวหรือเปลี่ยนเส้นทางจากเดิมคือ
เบ้เบ้ หมายถึงหันไปทางซ้าย หรือว่าหันไปทางขวาค่ะ สั้นๆ เบ้หมายถึงหันนั่นเองค่ะ ทุกคน เบ้
ศาสตร์และศิลป์มีอยู่ทั่วในเมืองไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหนูจูนจะตามไป ตามพ่อ
หนูจูตะลุยทั่วถิ่น ถึงดำดินหนูก็จะไป
เบ้
เบ้เลยเบ้กันใหญ่เลยขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเห็นไข่ซาลาเปาแล้วน่าทานมากเลยนะครับ
ไม่คุณเปรมสุดาเมื่อกี้นั่งน้ำลายไหลอยู่เช็ดนึง